หลักเกณฑ์การประกันคุณภาพการฝึกอบรมสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ตอนมาตรฐานที่ 1 ด้านหลักสูตรการฝึกอบรม กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะเป็นการนำเสนอหลักเกณฑ์การประกันคุณภาพการฝึกอบรมสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม มาตรฐานที่ 1 ด้านหลักสูตรการฝึกอบรม มาตรฐานที่ 1 ด้านหลักสูตรการฝึกอบรม เป็นการวางแผนและจัดทำหลักสูตรให้มีความสอดคล้องกับภารกิจ นโยบายผู้บริหารสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม แผนปฏิบัติราชการกระทรวงยุติธรรม แผนปฏิบัติราชการสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม และแผนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยมีเนื้อหาหลักสูตร รายวิชา หรือกิจกรรมที่มีส่วนช่วยในการพัฒนา หรือสนับสนุนขีดความสามารถในการปฏิบัติงานของบุคลากรได้อย่างเหมาะสม ประกอบด้วยตัวชี้วัดจำนวน 4 ตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 ระดับความสำเร็จในการวิเคราะห์หลักสูตรด้านความสอดคล้องกับภารกิจ นโยบายผู้บริหารสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม แผนปฏิบัติราชการกระทรวงยุติธรรม แผนปฏิบัติราชการสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม และแผนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะพิจารณาจากความสำเร็จในการดำเนินการดังนี้ ข้อ 1 โครงการหรือหลักสูตร มีความสอดคล้องกับภารกิจ นโยบายผู้บริหารสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม แผนปฏิบัติราชการกระทรวงยุติธรรม แผนปฏิบัติราชการสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม และแผนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ข้อ 2 มีการดำเนินการวิเคราะห์โครงการหรือหลักสูตร ให้มีความสอดคล้องกับภารกิจ นโยบายผู้บริหารสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม แผนปฏิบัติราชการกระทรวงยุติธรรม แผนปฏิบัติราชการสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม และแผนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ข้อ 3 มีการนำผลการวิเคราะห์ไปใช้ในการกำหนดโครงการหรือหลักสูตร โดยพิจารณาผลคะแนนดังนี้ ไม่ได้รับคะแนนการประเมินคือ ไม่มีการดำเนินการตามตัวชี้วัด ได้รับคะแนน 1 คะแนนคือ มีการดำเนินการข้อ 1 ได้รับคะแนน 2 คะแนนคือ มีการดำเนินการข้อ 1 และข้อ 2 ได้รับคะแนน 3 คะแนนคือ มีการดำเนินการครบทุกข้อ ทั้งนี้จะต้องมีการแนบเอกสารประกอบด้วย 1 เอกสารที่ระบุถึงภารกิจนโยบาย ผู้บริหารสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม แผนปฏิบัติราชการกระทรวงยุติธรรม แผนปฏิบัติราชการสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม และแผนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น โครงการหรือหลักสูตรที่ได้รับการอนุมัติ ระบุอยู่ในส่วนของหลักการและเหตุผล เป็นต้น และ 2 แบบวิเคราะห์โครงการหรือหลักสูตรที่ท่านได้ดำเนินการวิเคราะห์ ซึ่งไม่ได้มีการจำกัดรูปแบบ ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการหาความจำเป็นในการฝึกอบรม เป็นการวัดและประเมินผล โครงการหรือหลักสูตรที่มีกลุ่มเป้าหมายเป็นบุคลากรในสังกัดสำนักงานรัฐมนตรี กระทรวงยุติธรรม และหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ซึ่งตัวชี้วัดนี้มีการดำเนินเฉพาะสถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรม ซึ่งจะพิจารณาจากความสำเร็จในการดำเนินการดังนี้ ข้อ 1 มีการสร้างเครื่องมือเพื่อสำรวจความจำเป็นในการฝึกอบรม ตามระดับสมรรถนะที่คาดหวังของบุคลากรสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ซึ่งเครื่องมือดังกล่าวสามารถจัดทำโดยอ้างอิงจากสมรรถนะที่คาดหวังของสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม อธิบายได้ ดังนี้ สมรรถนะหลักประกอบด้วย ระดับที่ 1 ระดับปฏิบัติงานและปฏิบัติการ ระดับที่ 2 ระดับอาวุโส ทักษะพิเศษ และชำนาญการ ระดับที่ 3 ระดับชำนาญการพิเศษ ระดับที่ 4 ระดับเชี่ยวชาญ อำนวยการระดับต้น และบริหารระดับต้น ระดับที่ 5 ระดับทรงคุณวุฒิ และบริหารระดับสูง ซึ่งอ้างอิงจากคู่มือการพัฒนาข้าราชการตามสมรรถนะหลักหน้าที่ 5 ของสำนักงานกพ.สมรรถนะหลักสำนักงานรัฐมนตรี กระทรวงยุติธรรม และสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ประกอบด้วยระดับที่ 1 ระดับปฏิบัติงาน ชำนาญงาน และปฏิบัติการ ระดับที่ 2 ระดับอาวุโส และชำนาญการ ระดับที่ 3 ระดับชำนาญการพิเศษ ระดับที่ 4 ระดับเชี่ยวชาญ ผู้อำนวยการสำนักหรือเทียบเท่า ผู้ช่วยปลัดกระทรวง และผู้ตรวจราชการกระทรวง ระดับที่ 5 ระดับที่ปรึกษา ทรงคุณวุฒิ รองปลัดกระทรวง และปลัดกระทรวง อ้างอิงจากคู่มือสมรรถนะหลักสำนักงานรัฐมนตรี กระทรวงยุติธรรม และสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม หน้าที่ 19 และทักษะและสมรรถนะตามลักษณะงานที่ปฏิบัติตามแบบบรรยายลักษณะงานของสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมจำนวน 24 สายงาน สายงานละ 2 ทักษะ ซึ่งอ้างอิงข้อมูลจากกองบริหารทรัพยากรบุคคล ของวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 ข้อ 2 ดำเนินการสำรวจวิเคราะห์และสรุปผลความจำเป็นในการฝึกอบรม โดยพิจารณาผลคะแนนดังนี้ ไม่ได้รับคะแนนการประเมินคือ ไม่มีการดำเนินการตามตัวชี้วัด ได้รับคะแนน 1 คะแนนคือ มีการดำเนินการข้อ 1 ได้รับคะแนน 2 คะแนนคือ มีการดำเนินการครบทุกข้อ ทั้งนี้จะต้องมีการแนบรายงานผลการประเมินความจำเป็นในการฝึกอบรมบุคลากรสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม โดยท่านสามารถนำแบบประเมินความจำเป็นในการฝึกอบรม เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการปฏิบัติงานก่อนและหลังการฝึกอบรม ซึ่งได้บรรจุไว้ในคู่มือหลักเกณฑ์การประกันคุณภาพการฝึกอบรมสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ในส่วนของภาคผนวก หน้าที่ 49 ถึงหน้าที่ 51 มาเป็นแบบฟอร์มกลางในการประเมินและรายงานผล โดยศึกษาจากตัวอย่างแบบประเมิน หน้าที่ 52 ถึง 55 และจัดทำรายงานดังกล่าวตามแบบประเมินที่กล่าวในข้างต้น ซึ่งแบบรายงานไม่ได้มีการจำกัดรูปแบบการรายงาน ตัวชี้วัดที่ 3 ระดับความสำเร็จในการออกแบบเนื้อหาและวัตถุประสงค์ของหลักสูตรที่มีส่วนช่วยในการพัฒนา เสริมสร้างขีดความสามารถในการปฏิบัติงาน หรือส่งเสริมให้บุคลากรได้รับความรู้ทักษะและความสามารถ ซึ่งจะพิจารณาจากความสำเร็จในการดำเนินการดังนี้ ข้อ 1 มีการออกแบบเนื้อหา รายวิชา หรือกิจกรรมที่ตอบสนองต่อวัตถุประสงค์ของโครงการหรือหลักสูตร ข้อ 2 มีการออกแบบกิจกรรมการฝึกอบรมที่เหมาะสมกับเนื้อหา และการเรียนรู้ของผู้เข้ารับการฝึกอบรม ข้อ 3 มีการประเมินผลการฝึกอบรมที่อ้างอิงผลจากการเรียนรู้ของผู้เข้ารับการฝึกอบรม โดยพิจารณาผลคะแนนดังนี้ ไม่ได้รับคะแนนการประเมินคือ ไม่มีการดำเนินการตามตัวชี้วัด ได้รับคะแนน 1 คะแนนคือ มีการดำเนินการข้อ 1 ได้รับคะแนน 2 คะแนนคือ มีการดำเนินการข้อ 1 และข้อ 2 ได้รับคะแนน 3 คะแนนคือ มีการดำเนินการครบทุกข้อ ทั้งนี้จะต้องมีการแนบเอกสารประกอบด้วย 1 เอกสารโครงการฝึกอบรม 2 กำหนดการฝึกอบรม 3 ผลการประเมินความสอดคล้องและเหมาะสมของหัวข้อวิชา รายวิชา หรือกิจกรรม โดยนำผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เข้ารับการฝึกอบรม ในประเด็นคำถาม หัวข้อวิชาที่กำหนดในภาพรวมตลอดหลักสูตร มีความสอดคล้องเหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของโครงการ แบบประเมินดังกล่าวได้บรรจุอยู่ในคู่มือหลักเกณฑ์การประกันคุณภาพการฝึกอบรม สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ในส่วนของภาคผนวก หน้าที่ 58 ส่วนที่ 3 การประเมินผลการดำเนินกิจกรรม การประเมินความคิดเห็นต่อด้านหลักสูตรการฝึกอบรม และ 4 ผลการเรียนรู้ของผู้เข้ารับการฝึกอบรม โดยนำผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เข้ารับการฝึกอบรม ส่วนที่ 2 การประเมินความรู้ก่อนและหลังการฝึกอบรม หรือในกรณีที่โครงการหรือหลักสูตรมีการทดสอบความรู้ ทักษะหรือความสามารถของผู้เข้ารับการฝึกอบรม สามารถนำผลการทดสอบดังกล่าวมาเป็นหลักฐานอ้างอิงได้เช่นกัน ตัวชี้วัดที่ 4 ระดับความสำเร็จของการกำหนดกิจกรรมที่เน้นกระบวนการเรียนรู้ ซึ่งจะพิจารณาจากความสำเร็จในการดำเนินการดังนี้ ข้อ 1 มีการใช้สื่อเครื่องมือหรือเทคโนโลยีในการฝึกอบรม เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของบุคลากร ข้อ 2 มีการจัดกิจกรรมการฝึกอบรมที่ยืดหยุ่นและมีรูปแบบที่หลากหลาย ข้อ 3 มีการประเมินผลความพึงพอใจของผู้เข้ารับการฝึกอบรม เรื่องคุณภาพเนื้อหาและสนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้ โดยพิจารณาผลคะแนนดังนี้ ไม่ได้รับคะแนนการประเมินคือ ไม่มีการดำเนินการตามตัวชี้วัด ได้รับคะแนน 1 คะแนนคือ มีการดำเนินการข้อ 1 ได้รับคะแนน 2 คะแนนคือ มีการดำเนินการข้อ 1 และข้อ 2 ได้รับคะแนน 3 คะแนนคือ มีการดำเนินการครบทุกข้อ ทั้งนี้จะต้องมีการแนบรายงานผลการประเมินความพึงพอใจเรื่อง คุณภาพเนื้อหาและการสนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้ โดยนำผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เข้ารับการฝึกอบรม ในประเด็นคำถามรูปแบบหรือวิธีการฝึกอบรมในภาพรวมตลอดหลักสูตร มีความสอดคล้องและเหมาะสมกับสภาวะการในปัจจุบัน และประเด็นคำถามโครงการหรือหลักสูตรเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงาน ซึ่งแบบประเมินดังกล่าวได้บรรจุอยู่ในคู่มือหลักเกณฑ์การประกันคุณภาพการฝึกอบรม สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ในส่วนของภาคผนวก หน้าที่ 58 ส่วนที่ 3 การประเมินผลการดำเนินกิจกรรม การประเมินความคิดเห็นต่อด้านหลักสูตรการฝึกอบรมสำหรับหลักเกณฑ์การประกันคุณภาพการฝึกอบรม สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม มาตรฐานที่ 1 ด้านหลักสูตรการฝึกอบรม ก็ได้จบลงแล้วนะคะ หากท่านยังมีข้อสงสัยหรือประเด็นอื่น ๆ ที่ต้องการสอบถาม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่กลุ่มงานประเมินผลการพัฒนาทรัพยากรบุคคล สถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรม ส่วนรายละเอียดการดำเนินการของมาตรฐานการฝึกอบรม สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม มาตรฐานอื่น ๆ สามารถติดตามและรับชมได้ในตอนถัดไปค่ะ